มีความผิดอะไรบ้าง นอกจากตัวเขาเองที่เขาจะรู้ครับผม เพราะอันนั้นมันก็ผ่านไปแล้วนะครับผมก็คงจะได้รับ การเชิญบัตรบัตรเชิญหรือลงลายเชิญ มาร่วมทำบุญเปิดเขตในวันที่หนึ่งของเขตมันล่อแหลม ที่มันจะเกิดปัญหา พยายามระงับไว้เพราะในสมาคมครับผม อันนั้นอย่างนี้แม่เราเข้าใจกันเนาะคงมีปัญหาอะไร แล้วก็ว่าถ้าเราถึงที่เกิดเหตุ ลงไปปฏิบัติหน้าที่ก็แจ้งใครคนหนึ่งที่ให้มาถ่ายเนี่ยไม่ต้องคิดมากทำงานเหมือนเดิม แล้วตอนนี้เราสิ่งที่จะขอก็คือลดการปะทะลงนิดนึงหาอะไรที่มันจะเกิดพยายามช่วยลดนิดนึงแค่นั้นนะครับผม แต่ถ้ามันมีปัญหาคือมาทางสว่างใหญ่สติตำหนิอะไรมาไม่มีปัญหา
ที่คิดเหมือนเรา ผม ขอโทษ ที่มาช้า เพราะแผนก็คือออกก็ต้องให้เกียรติคนอยู่ก่อน ก็ต้องบอกว่า สิ่งที่ท่านคณะกรรมการ ที่รับผิดชอบร่วม
ครับก็ขออนุญาตเพิ่มเติมครับ ที่ทำการเขตเมืองนะครับวันนี้ท่านประธานได้โทรมาเมื่อสักครู่ประธานเขตหนึ่ง ที่จะถึงนี้นะครับที่ทำการตั้งอยู่ที่ตลาดดารานะครับหรือ ใกล้ๆโรงจำนำหรือวัดโบสถ์นะครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว นิพพรกาญจนานิน
ต้องยอมรับว่าพลังสาวๆเนี่ย สุดยอดเลย นะครับ แต่ส่วนเอ่ออะไรนะหกสอง
แต่ไม่เป็นไรผมรับได้